วันนี้เราจะพามาดูการทดสอบโครงสร้างความแข็งแรงของรถยุคเก่ากับรถยุคใหม่กันว่าใครจะอยู่ใครจะไป โดยการเอา Honda Jazz ปี 2015 นะครับมาปะทะกับ Rover 100 ปี 1997 เริ่มแรกเป็นการทดสอบการชนหน้าตรงเข้าฝั่งคนขับ ดูจากผลลัพธ์แล้วเห็นได้ชัดว่ารถยุคเก่าแบบ Rover 100 ตัวถังบุบถึงห้องโดยสาร ถ้าเป็นเหตุการณ์จริง ถึงแม้จะมีถุงลม แต่ก็โดนตัวถังรถที่พับเข้ามาอัดใส่อยู่ดีครับ ส่วนแจ๊สดูจากภายนอกด้านหน้าก็ยับเช่นกัน แต่สังเกตที่ห้องโดยสารยังคงรูปอยู่เหมือนเดิม ไม่อัดเข้ามาแบบ Rover 100นะครับ เมื่อดูภาพประกอบหลายๆมุมก็จะเห็นได้ชัดขึ้นนะครับว่าวัสดุไม่ได้เป็นตัวการันตีถึงความปลอดภัย แต่เทคโนโลยีการออกแบบต่างหากที่มีส่วนช่วยด้านความปลอดภัยมากกว่า รถญี่ปุ่นคันเล็กๆ ที่คนสบประมาทว่าเป็นรถกระป๋องก็มีความปลอดภัยในระดับสูงนะครับ เพราะฉะนั้นการทดสอบนี้ทำให้เราได้เห็นถึงการพัฒนาทางเทคโนโลยีตลอด 20 ปีที่ผ่านมา และเป็นความท้าทายของนักออกแบบรถยนต์ว่ารถยนต์ที่ออกแบบมาต้องผ่านคุณสมบัติในการทดสอบการชนเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้รถสำหรับใครที่อยากดูแบบเต็มๆ สามารถดูได้ที่ช่อง K1 Car TV ได้เลยครับ